สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องล้านวลีร่าย คำเตือน เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มิได้มีเจตนาชี้นำ หรือส่งเสริมการกระทำใดๆ ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็ก และเยาวชนอย่างใกล้ชิด อีกทั้งเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ ห้ามมิให้ผู้ใดละเมิดลิขสิทธิ์ ทำซ้ำ ดัดแปลง ลอกเลียนแบบ หรือนำส่วนใดส่วนหนึ่งไปใช้ โดยไม่ได้รับอนุญาต หากฝ่าฝืนมีโทษตามกฎหมาย
นิยายเสียงเรื่องร้าวบุปผา ผู้เขียนล้านวลีร่าย บทที่ห้า ใจพลันกลับกลาย ร้อนใจจนแทบจะชักดิ้นชักงอลงบนพื้นได้แล้วกระมัง ทว่าเมื่อซีถิงก้าวพ้นประตูออกมาจากห้องที่ไร้เสียงเอะอะโวยวาย เซียนหลินกลับร้องเรียกหาซีอิงภายหลังจากที่ซีถิงจากไป รอยยิ้มพริ้มประดับอยู่บนใบหน้าที่เคยนิ่งเงียบราวกับผู้ไร้วิญญาณ ซีอิงที่ใจร้อนรนดังโดนไฟเผาพลันสงบเมื่อรับรู้เช่นนี้ มีเพียงความสงสัยมากมายเต็มหัวไปหมด กระนั้นนางที่มีชนักติดหลังก็ไม่กล้าเปิดปากถามอะไรเซ้าซี้ เพียงตั้งใจป้อนข้าวป้อนยาให้เซียนหลินเท่านั้น ช่างน่าแปลกยิ่งนัก ก่อนหน้านี้จะเป็นจะตายอย่างไรก็ไม่ยอมกินข้าวกินยา มาตอนนี้กลับเชื่อฟังและกินมันอย่างดี อีกทั้งยังตั้งใจกับการพักผ่อน ไม่ใช่นอนอย่างหมดอาลัยตายอยากเหมือนก่อนหน้านี้ เรียกได้ว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว ตงฉวน ซีอิงมารายงานอาการของเซียนหลินตามคำสั่งของซีถิงที่ให้คนมาแจ้งนางไว้ก่อนหน้านี้ ขมวดคิ้วมุ่นเชียว นายหญิงยังอาการไม่ดีขึ้นหรือ ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นมากๆเลยกินข้าวกินยาไม่มีบ่นสักคำ บางครั้งก็นั่งยิ้มนอนยิ้มคนเดียว ข้าไม่เคยเห็นนายหญิงเป็นเช่นนี้มาก่อนเลย นายของเจ้าคงไม่ได้ร่ายมนต์ใดใส่นายหญิงของข้าหรอกนะ มนต์ใดเล่าจะเท่าความห่วง เจ้าไม่เข้าใจหรอก ตงฉวนถึงกับแค่นหัวเราะออกมา นายน้อยน่ะหรือจะห่วงนายหญิงของข้าเป็นด้วย ถ้าห่วงไม่เป็นจะให้เจ้าทำขนาดนี้หรือ รายงานเสร็จแล้วก็รีบกลับไปเถิด เจ้าเองก็พักผ่อนให้มาก ถนอมตัวด้วย อืม เช่นนั้นข้าขอตัวก่อน ซีอิงรับคำแล้วกลับไปยังเรือนเพื่อรอรับใช้เซียนหลินยามลืมตาตื่นขึ้นมา หนึ่งเดือนต่อมา ตั้งแต่ที่เซียนหลินลงมือกับตนเองเพราะความเก็บกดเกินทน หลังจากนั้นก็แทบไม่มีเรื่องใดที่นางต้องทนอึดอัดใจอีก ซีถิงค่อนข้างตามใจนาง ยกเว้นเรื่องให้ออกไปนอกจวน ทว่าเซียนหลินเองก็ไม่อยากออกไปไหนอีกแล้ว นางรู้สึกอ่อนเพลียเกินกว่าจะอยากออกไปไหน อีกทั้งนางไม่อยากทำให้ซีถิงต้องรู้สึกลำบากใจแต่อย่างใด แม้ว่านางจะเป็นคนที่กระโจนเข้ามาอยู่ในชีวิตของเขาอย่างไร้ประโยชน์ตั้งแต่แรก ทว่านางก็ขอเป็นภาระเขาให้ได้น้อยที่สุดก็แล้วกัน นายหญิง นายน้อยให้ท่านไปพบที่ลานฝึกเจ้าค่ะ อืม เซียนหลินขานรับคำซีอิงพลางขบคิด ยายวันนี้เขาจึงเรียกนางไปพบ ทั้งที่ปกติมีเพียงตงฉวนเท่านั้นถูกส่งมาเยี่ยมเยียนนาง เซียนหลินขึ้นไปพบซีถิงที่ลานฝึกเพียงลำพัง แม้จะมีซีอิงเดินมาส่ง ทว่านางก็กลับไปพักที่เรือนก่อน หากเซียนหลินจะกลับเรือน แน่นอนว่าซีถิงยอมให้คนไปส่ง แม้การเป็นนายหญิงของจวนหยาง จะไม่ได้มีช่วงเวลาอันหวานชื่นให้ผู้ใดได้เห็น แต่ซีถิงก็ไม่ได้โหดร้ายอะไรกับภรรยาของตนเองนัก เจ้าตามข้ามามีอะไรหรือ มานี่สิ ซีถิงผายมือไปหานาง ทั้งที่ยังไม่ยอมหันมามองหน้ากัน เขาเองก็ทำใจอยู่นานกว่าจะยอมพบหน้านางอีก เป็นเพราะเขากลับทำตัวไม่ถูกขึ้นมาเมื่อต้องอยู่กับนาง ช่างน่าประหลาดยิ่งนัก ทว่ายามนี้เขาต้องคุยเรื่องสำคัญกับนาง ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องเป็นเขาคุยกับนางเองจึงจะสบายใจที่สุด ดังนั้นเขาถึงได้ฝืนเรียกนางมาพบกัน เซียนหลินลอบยิ้มบางกับอาการที่แปลกไปของซีถิง มันดูแตกต่างจากตัวเขาก่อนหน้านี้ที่ทั้งเย็นชาและปากร้าย เกินกว่าที่นางจะอยากฟังคำใดของเขา มายามนี้ นางอยากได้ยินเสียงเขาเป็นที่สุด นางวางมือลงบนมือเขาอย่างแผ่วสัมผัส ซีถิงรั้งนางให้นั่งลงตรงข้ามเขา บนโต๊ะเบื้องหน้านางมีปิ่นปักผมหลายชิ้น ซึ่งเป็นงานที่ประณีตยิ่งนัก กระนั้นมันก็ดูหนามากกว่าปิ่นประดับทั่วไป ปิ่นซ่อนมีดหรือ ข้าให้เพราะรู้ว่าเจ้าจะไม่ใช้มันผิดจุดประสงค์อีก ซีถิงส่งสายตาดุดันมองทางภรรยาตนอย่างหมายเตือน เจ้าดุข้าอีกแล้ว เซียนหลินเพียงแกล้งเขาเท่านั้น ทว่าแววตระหนกที่แสดงออกชัดเจนของซีถิงทำเอาคนหมายแกล้ง เอ่ยปรามแทบไม่ทัน ข้าเย้าเจ้าเล่นเท่านั้นเอง ข้ารู้ว่าเรื่องนี้ข้าผิด ข้าจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว ไม่มีทาง เซียนหลินยกมือสัญญา หวังว่าข้าจะเชื่อคำพูดของเจ้าได้ ไม่ใช่เพียงเรื่องนี้ แต่เป็นในทุกเรื่องหลังจากนี้ด้วย เชื่อได้สิ เชื่อได้ ข้าจะไม่มีทางผิดสัญญากับเจ้าแน่ ข้าจะให้ตงฉวนสอนวิชายุทธให้เจ้า เจ้าจะได้ป้องกันตัวเป็น รอเจ้าหายดีกว่านี้แล้วค่อยเริ่ม เจ้าไม่กลัวว่าข้าจะทำร้ายเจ้าหรือ ปีนไปเก็บว่าวยังพลาดอย่างเจ้า ฝึกอีกร้อยปียังไม่แน่ว่าจะทำร้ายข้าได้ เจ้าว่าข้าอีกแล้ว พูดกันไม่กี่คำแท้ๆ แต่ส่วนมากก็วกกลับมาว่านางเสมอเลย เจ้ารู้อยู่แก่ใจว่าจริงหรือไม่ ทำหน้าอย่างกับกระต่ายโกรธ ราชสีห์อย่างเขาต้องขวัญกระเจิงให้หรือไม่นะ ทั้งที่ความจริงแล้วภรรยาของเขาช่างน่าทนุถนอมยิ่งนัก ติดที่นิสัยแท้จริงของนางนั้น ทั้งดื้อรั้นและเอาแต่ใจ รับมือยากไม่แพ้ศัตรูที่ไหนเลย ข้าเถียงเจ้าไม่รอดหรอก ได้แต่บ่นพึมพำกับตัวเอง พอสิ้นเหตุผลจะแย้งอีกฝ่าย ซีถิงเฝ้ามองภรรยาที่ช่างกล้ามุบมิบปากแอบว่าเขาต่อหน้าต่อตากัน แค่มองก็เผลอเผยยิ้มออกมาราวกับคนบ้า เกรงว่าเขาคงบ้าไปแล้วจริงๆ นายน้อย เป็นตงฉวนเดินเข้ามาหา หากไม่ใช่เรื่องสำคัญ คงไม่รบกวนกันเช่นนี้ มีอะไร ในวังมีบัญชา ไทเฮาเรียกให้นายหญิงไปเข้าเฝ้าขอรับ คนถูกเรียกถึงกับชาว่าไปทั้งตัวในทันใด เพียงนึกถึงใบหน้าของไทเฮา นางก็ล้าแรงจะเข้าวังแล้ว ทั้งที่ก่อนนี้ ไทเฮาทรงเมตตานางดีมาตลอด ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งจะทรงบังคับนางเป็นดั่งหมากตัวหนึ่ง อีกทั้งคนที่ไทเฮาหวังจะให้นางควบคุม กลับมีสถานะเป็นสามีนาง เช่นนั้นเราเข้าวังด้วยกัน เกรงจะไม่ได้ขอรับ พระบัญชาระบุถึงนายหญิงผู้เดียวเท่านั้น ตงฉวนเตือน เช่นนั้นเจ้าต้องระวังตัวให้ดี อย่าให้พระนางตรวจร่างกายของเจ้าได้ ไม่ว่าพระนางจะรู้เรื่องคืนเข้าหอหรือไม่ ขอเพียงไม่มีหลักฐานแน่ชัด ก็ทำอะไรเจ้าไม่ได้ และไม่ว่าไทเฮาจะรับสั่งอะไร เจ้าจงบอกข้า ไม่ว่าปัญหาใด ย่อมต้องมีทางแก้ไข อืม เซียนหลินพยักหน้าลงน้อยๆ แม้จะบังคับใจตนไม่ให้กังวลมากเพียงใด เพราะว่าความรู้สึกเหล่านั้นกลับเอ่อล้นมากยิ่งขึ้นในทุกขณะ ณ วังหลวง เซียนหลินก้าวเข้าไปในตำหนักที่เคยอุ่นใจยามมาเยือน ทว่าบัดนี้มันกลับกลายสภาพเป็นดั่งถ้ำน้ำแข็งสำหรับนาง สองเข่าจรดลงแนบพื้นเย็นแข็ง พร้อมศีรษะที่น้อมคำนับปีศาจร้ายพันปีอย่างไทเฮา ยามเงยหน้าขึ้นมา ไม่อาจแสดงความรู้สึกที่แท้จริงใดออกมาได้ หากหน้ากากของนางไม่อาจต้านทานสายพระเนตรดุจจิ้งจอกร้าย หายนะย่อมมาเยือนนาง ถวายบังคมไทเฮา เจ้าลุกขึ้นเถิด ท่านหมอเหอเข้าออกจวนยางเสียบ่อย เกรงว่าสุขภาพของเจ้าจะอ่อนไหวยิ่งนัก หลานข้าเกรงจะมาช้าไปเสียหน่อย ไทเฮากล่าวเข้าประเด็นที่นางต้องการเสียตั้งแต่เริ่มแรก การจะมีทายาทช่างยากเย็น หม่อมฉันก็ได้แต่บำรุงกาย เพื่อรอรับวาสนาเช่นนั้นเพคะ เกรงว่ายาของหมอศึกจะไม่เข้าที กำยานนี้จะช่วยให้เจ้าสมปรารถนาเร็วขึ้น ขอพระทัยเพคะ เซียนหลินจำเป็นต้องให้ซีอิงรับของพระราชทานมาอย่างเลี่ยงไม่ได้ เห็นว่าซีถิงใส่ใจดูแลเจ้าดีขนาดนี้ ข้าก็วางใจ เพคะ เขาดีกับหม่อมฉันมาก แต่จะมากอย่างไร เขาก็คงดีกับเจ้าได้ไม่เท่าเสด็จแม่ของเจ้า ยามนี้นางคงเดินทางถึงวัดลู่จูแล้ว วัดลู่จู วัดบนเกาะอันเป็นสถานที่ภายใต้การดูแลของไทเฮา ที่นั่นแม้จะเป็นของไทเฮา แต่เกรงว่าเสด็จแม่ของนางคงไม่ได้รับการดูแลที่ดีพออย่างแน่นอน ฝ่าบาทช่างหวงเสด็จแม่เจ้านัก แต่นางก็ยังยืนกรานจะไปสวดมนต์ภาวนาให้เจ้า ตอนนี้ข้าเลยส่งนางไปที่วัดลู่จูแล้ว ราวฟ้าผ่าลงกลางใจ แม้ว่าซีถิงจะต้องการช่วยนางมากแค่ไหน อย่างไรก็ตามเสด็จแม่ของนางก็เป็นสตรีวังหลัง ไม่มีทางรอดพ้นเงื้อมือไทเฮาไปได้ง่ายๆ ต่อให้นางบอกปัญหาของตนกับซีถิง เสด็จแม่ของนางอาจยิ่งมีอันตรายมากขึ้น ด้วยบารมีของเสด็จแม่ หม่อมฉันต้องมีบุตรโดยเร็วอย่างแน่นอนเพคะ แล้วข้าจะรอ เซียนหลินได้แต่มองทางกำยานที่ตนเองรับมาอย่างลำบากใจยิ่งนัก แม้ใจจริงซีถิงคงอยากจะมารับเซียนหลินเอง แต่ก็ไม่อยากแสดงออกมากเกินไปว่าใส่ใจนางมากขนาดไหน เขาจึงได้ส่งคนคุ้มกันมารับตัวเซียนหลินจากประตูวังกลับสู่จวนอย่างดี จากที่ตอนแรกเป็นคนของไทเฮามารับตัวเซียนหลินเข้าวังไปเอง แต่ถึงกระนั้นความใส่ใจภรรยาอย่างดี ก็เป็นที่ร่วงรู้ของไทเฮาไม่มีหลุด ข้าคงไม่ต้องรอบุตรของเขานาน เขาหลงหลินเอ๋อขนาดนี้ มีหรือจะต่อกรข้าได้ ไทเฮามั่นใจยิ่งนัก ความมั่นใจของไทเฮาอาจไม่ผิดเพี้ยน เซียนหลินพลันขบคิดเพียงเรื่องบุตรที่ไทเฮาต้องการ อย่างไรนางก็เป็นภรรยาของเขาแล้ว นางย่อมมีโอกาสทำเรื่องนี้ให้สำเร็จ ขอเพียงไทเฮาสมพระทัยไปก่อน ตราบใดที่นางตั้งครรภ์ให้ไทเฮาได้ เสด็จแม่ของนางย่อมปลอดภัย ยื้อเวลาไว้ก่อนเพื่อหาทางแก้ไข นายหญิง กำยานนี้จะใช้จริงๆหรือไม่เจ้าคะ ซีอิงกระซิบถาม ข้า แม่คิดไว้แล้วว่าตนเองสมควรจะทำอะไร แต่นางก็ไม่มั่นใจเลยว่า มันคือสิ่งที่สมควรทำแล้วจริงๆ ณ จวนหยาง แม้ซีถิงจะรอพบนางอยู่ที่ลานฝึก กระนั้นเซียนหลินกลับไม่สามารถจัดการความว้าวุ่นในใจตนเองได้ นางเพียงบอกปัดคนของซีถิงให้ไปแจ้งเขาว่า นางรู้สึกอ่อนเพลียมากๆ อยากขอนอนพักเงียบๆ ส่วนทางด้านไทเฮาทรงไม่รับสั่งอะไร เพียงแจ้งเรื่องที่พระสนมเฟยถูกส่งตัวไปวัดลู่จู เรื่องนี้เดาว่าซีถิงย่อมรู้จากฝ่าบาทแล้ว ให้นางพักเถิด ซีถิงคิดว่านางคงไม่สบายใจเรื่องที่พระสนมเฟยถูกส่งไปวัดลู่จู ความเป็นอยู่ที่นั่นคงไม่สุขสบายนัก ทว่าเรื่องความปลอดภัยไม่มีอะไรเกินมือของฝ่าบาท ต่อให้เป็นในถิ่นของไทเฮาก็ตาม ทว่านักฆ่าเงาที่ส่งไปอารักขาไม่มีทางทำงานพลาด เมื่อเซียนหลินพักผ่อนจนมีแรงมากขึ้นแล้ว เขาจะค่อยๆอธิบายเรื่องนี้ให้นางได้รู้ นางจะได้สบายใจขึ้น ซีถิงเลือกไม่เซ้าซี้ภรรยาตน เขาจมสมาธิไปกับงานเบื้องหน้าต่ออีกเพียงครู่ ก่อนที่จะลงไปยังลานฝึกเพื่อทำการทดสอบวิชายุทธของคนในหน่วย มันเป็นเรื่องที่เขาทำอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องไม่เว้นว่าง ไม่ว่ายามใด คนในหน่วยรบของเขาย่อมต้องพร้อมออกลุยทุกภารกิจ ไม่อาจให้วินัยหย่อนยานลงได้แม้เพียงน้อย วันนี้เหนื่อยหน่อยนะขอรับ ตงฉวนบอกกับเขาเมื่อออกจากลานฝึกแล้ว ตอนนี้เขากำลังมุ่งหน้ากลับไปพักผ่อนที่เรือน ทว่ารอยยิ้มแปลกแปลงบนหน้าของตงฉวน ทำให้เขาติดใจสงสัยยิ่งนัก เจ้าเป็นอะไร หากไปถึงเรือนแล้ว นายน้อยจะรู้เองขอรับ ข้าถามเจ้า ตอบได้แค่นี้ขอรับ ตงฉวนยังคงยิ้มแย้ม ทำเอาซีถิงคร้านจะคาดคั้นแล้วจริงๆ ยามก้าวเท้าเข้ามาถึงในเรือน กลับพบเซียนหลินนั่งยิ้มรออยู่ที่โต๊ะอาหาร ซีถิงหันไปมองบ่าวตน พลางส่งยิ้มบางให้ ยังเข้าใจว่าเรื่องที่เจ้าตัวไม่ยอมบอกก่อนหน้านี้คืออะไร นับเป็นเรื่องน่าประหลาดใจที่ไม่เลวร้ายนัก ออกจะเป็นเรื่องที่ทำให้เขามีความสุขได้ไม่น้อยเลยทีเดียว วันนี้ข้าเครียด จึงเข้าครัวลองฝึกทำอาหารที่เจ้าชอบมาให้ชิม ข้ายังเตรียมน้ำอาบไว้ให้เจ้าด้วย ข้าหวังว่าเจ้าจะชอบกลิ่นนี้ ภายในเรือนของซีถิงที่เคยเป็นเรือนหออันมีประวัติแสนปวดร้าว ยามนี้มีเพียงเซียนหลินอยู่กับสามีตนโดยลำพัง ไร้ผู้ใดรบกวน มือน้อยของเซียนหลินไล่ปลดอาภรณ์ให้ซีถิงเมื่อเข้ามาในห้องอาบน้ำแล้ว อ่างไม้ซึ่งนางเคยนั่งร่ำไห้อยู่กับมันแทบตลอดคืน บัดนี้จุแน่นไปด้วยน้ำใสผสมน้ำปรุงกลิ่นดอกไม้หอมเย้ายวน กำยานพระราชทานจากไทเฮาถูกจุดขึ้นจนควันสายบางลอยหอมกลิ่นหวานฟุ้งกำจายไปทั่วทิศ ซีถิงย่อนกายลงนั่งในอ่างน้ำเนิบช้า สองแขนยกขึ้นพาดขอบอ่างเพื่อให้เซียนหลินได้ช่วยขัดตัวให้เขา คนถูกปรนนิบัติเมียงมองสีหน้าเรียบนิ่งของภรรยาตนก็ได้แต่ชั่งใจคิด ยายวันนี้นางจึงดีกับเขาเป็นพิเศษ ทั้งที่นางเพิ่งไปพบไทเฮามา ทรงต้องตรัสบางอย่างกับนางแน่ เกรงว่าจะไม่ใช่เพียงเรื่องของพระสนมเฟยเท่านั้น หอมยิ่งนัก แต่หากเป็นเจ้าคงหอมยิ่งกว่า นิ้วเรียวไล้เขี่ยแก้มนุ่มของเซียนหลินแผ่วเบา ก่อนที่มือนั้นจะคว้าคางของนางไว้ รั้งให้ใบหน้าหวานเข้ามาแนบชิด จนปากนุ่มแผ่วสัมผัสกันอีกครารสหวานละมุนแผ่ความอบอุ่นเข้าครอบงำห้วงสติ ซีถิงที่ความต้องการพลันก่อตัวขึ้นจนเริ่มหน่วงแน่นยังเบื้องล่าง เขาพลันลุกขึ้นอุ้มร่างของเซียนหลินขึ้นไว้ในอ้อมแขน พริบตาก็ก้าวมาถึงเตียงนุ่ม ร่างของเซียนหลินนอนแนบชิดติดเตียงอยู่ภายใต้แขนแกร่งของซีถิงซึ่งขึ้นคล่อมนางเอาไว้ ยามเขากำชุดของนางเพื่อจะปลดเปลื้องมัน เซียนหลินกลับผวาคว้ามือของเขาไว้อย่างลืมตัว นั่นเป็นเพราะในใจลึกๆนางยังไม่พร้อม และไม่ได้เต็มใจจะทำเช่นนี้จริงๆเจ้าห้ามข้าทำไม ในเมื่อที่เจ้ามารอข้าถึงเรือน ล้วนเป็นเพราะต้องการร่วมเตียงกับข้ามิใช่หรือ ซีถิง หากมิใช่มีเจตนาเช่นนี้ ใหญ่เจ้าจึงใช้กำยานเร้ากำหนัด คนถูกถามมีเพียงสีหน้าตื่นตระหนกตอบกับอีกฝ่ายเท่านั้น เจ้าคิดว่าข้าจะไม่รู้ตัวจริงหรือ ข้า เซียนหลินพูดอะไรไม่ออกแล้วในยามนี้ ข้าดีใจมากจริงๆ ที่เห็นเจ้ามารอข้าอยู่เช่นนี้ ช่างน่าเสียดาย ที่ทั้งหมดนี้ มันก็เป็นแค่การเสแสร้ง ซีถิงผละตัวออกจากภรรยาตนแล้วสวมอาภรณ์ให้เรียบร้อย จากนั้นเขาจึงลากร่างของเซียนหลินออกมาจากเตียง นางถูกเหวี่ยงร่างไปทางประตูห้องของเขาทันที ร่างของคนที่ถูกเหวี่ยงได้แต่ทรุดตัวลงนั่งอยู่บนพื้นโดยไม่อาจตั้งหลักหยัดยืนได้ ข้าบอกเจ้าแล้ว ไม่ว่าเรื่องอะไรขอเพียงเจ้าบอกข้า ย่อมมีหนทางแก้ไข แต่สิ่งที่เจ้าทำกับข้า มันบอกชัดอยู่แล้ว ว่าเจ้าไม่เชื่อใจข้าเลย เช่นนั้นข้าเอง ก็ไม่อาจเชื่อใจเจ้าได้เช่นกัน ซีถิง ข้า ความเสียใจจุกแน่นในอกจนล้นถึงคอ เซียนหลินไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่านางน้ำตาหลั่งรินออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทว่าแววตาตัดพ้ออย่างเจ็บปวดของซีถิงที่ฉายชัดอยู่ในดวงตาของนางยามนี้ มันยิ่งทำให้นางร้องไห้ออกมาหนักกว่าเดิม อยากจะแก้ไขในสิ่งที่เลือกผิดพลาดไป แต่นางก็ไม่อาจทำได้แล้ว เจ้าออกไปเสีย ซีถิง ข้าขอโทษ ข้าอ๊ะ เซียนหลินที่คลานเข้าไปกอดขาของซีถิงเอาไว้ กลับต้องร้องเสียงหลงเมื่ออีกฝ่ายผลักนางออกห่างอย่างไม่ใยดี ไสหัวไป ซีถิงออกปากไล่นางอีกครั้ง คนที่ถูกไล่ได้แต่มองหน้าอีกฝ่ายทั้งน้ำตาอย่างไม่อยากไป ทว่าซีถิงในยามนี้ช่างน่ากลัวเหลือเกิน ข้าไม่ชอบพูดซ้ำ ข้าบอกให้เจ้าไสหัวไปอย่างไรเล่า ซีถิงตวาดลั่นพร้อมมือหนาคว้าดึงผ้าคลุมโต๊ะกระชากมันออกอย่างแรง นั่นส่งผลให้สำรับอาหารทุกจานที่วางอยู่บนโต๊ะ ร่วงลงกระจัดกระจายเต็มพื้นห้อง แววตาดุดันของซีถิงในยามที่มองไปยังเซียนหลิน ไร้ซึ่งความสะทกสะท้านกับสิ่งที่ทำลงไป ทว่านี่ช่างเป็นการตอกย้ำให้ดวงใจบอบช้ำของเซียนหลินปวดร้าวหนักกว่าเดิม จริงอยู่ที่นางจงใจมาหาเขา ด้วยเรื่องคิดจะร่วมเตียงกับเขา แต่เรื่องที่นางตั้งใจฝึกทำอาหารที่เขาชอบมาให้ลองชิมนั้น มันคือความตั้งใจจริงของนาง อันความตั้งใจที่เคลือบแฝงด้วยจุดประสงค์ร้าย อย่างไรก็คงไม่อาจมีคุณค่าในสายตาของผู้ที่รู้สึกราวกับถูกหลอกลวงได้สินะ เซียนหลินที่ยังคงสะอื้นไห้ นางคลานเข้าไปหาจานอาหารที่แตกร้าวยังไม่อาจทำใจได้ ภาพนี้ทำให้ซีถิงแค่นหัวเราะพอคิดว่าเซียนหลินช่างเล่นละครเสแสร้งแกล้งทำเก่งนัก จนป่านนี้แล้ว นางยังไม่เลิกแสดงอีก แต่เขาคงไม่อยู่ดูการแสดงของนางนานนักหรอก ตงฉวน ซีถิงร้องเรียกหาบ่าวของตน ตงฉวนที่ได้ยินเสียงจานอาหารร่วงแตกอยู่เนืองๆเร่งโผล่หน้าเข้ามาหาเจ้านายของตนทันที สภาพห้องที่เขาได้เห็นทำเอาอดหน้าเสียไม่ได้ เมื่อครู่ยังดีๆกันอยู่แท้ๆ เหตุใดจึงกลายเป็นเช่นนี้ไปได้ ไปตามจิ๋วเม่ยมาหาข้า ส่วนนาง ให้เจ้าส่งกลับเรือนเสีย ไม่พูดเปล่า ซีถิงยังเดินไปคว้าแขนเซียนหลินฉุดให้นางลุกขึ้น จากนั้นจึงเหวี่ยงนางออกไปให้พ้นจากอาณาเขตห้องของเขา เซียนหลินได้แต่ล้มทรุดตัวลงนั่งอยู่ยังเฉลียงรอบนอกห้อง ท่าทีของซีถิงที่เป็นเช่นนี้ทำเอาตงฉวนตั้งสติแทบไม่อยู่ ท้ายที่สุดแล้วเมื่อซีถิงกระแทกประตูห้องปิดลง ตงฉวนตัดสินใจไปตามจิ๋วเม่ยมาก่อน เมื่อส่งคนที่เจ้านายของเขาต้องการเสร็จแล้วค่อยพาเซียนหลินที่ยังอ่อนแรงนั่งเหม่ออยู่บนพื้นกลับเรือน ระหว่างที่ตงฉวนไปตามจิ๋วเม่ย เซียนหลินยังคงนั่งนิ่งอยู่ตรงเฉลียงเรือน นางร้องไห้ออกมาอย่างไม่อาจอดกลั้น และช่างยากเย็นยิ่งนักที่จะหยุดร้องลงได้ ภาพสีหน้าของซีถิง ภาพยามที่เขากระชากผ้าคลุมโต๊ะจนจานอาหารร่วงลงมาหล่นแตกเสียหมด มันยังคงติดตรึงอยู่ในหัว นางไม่อาจสลัดภาพอันสร้างความเจ็บปวดให้แก่ใจนางในยามนี้ไปได้ ยิ่งเมื่อนางพลันได้เงยหน้าขึ้นเห็นคนที่เดินตามตรงฉวนมาแล้วหายลับเข้าห้องของซีถิงไป นางยิ่งร้องไห้ออกมาหนักกว่าเดิม สองแขนและสองขาไร้เรี่ยวแรงแม้จะหยัดยืน นายหญิง กลับเรือนก่อนเถอะนะขอรับ ตงฉวนคุกเข่าลงกล่าวกับเซียนหลิน อ่ะ นายน้อย อ่ะ เสียงครางหวานอันเล็ดลอดออกมาจากภายในห้องของซีถิง ทำเอาเซียนหลินชาว่าไปทั้งตัว ตงฉวนที่ได้เห็นสีหน้าเหวอค้างของเซียนหลินก็ใจร่วงลงตาตุ่ม เขาคิดเพียงว่าต้องเร่งพาเซียนหลินออกไป มือจึงตัดสินใจคว้าแขนนางไว้แล้วฉุดรั้งให้ลุกขึ้นยืน กลับเรือนเถิดขอรับนายหญิง อืม นายน้อย เสียงสำราญแห่งห้วงร่วมรักยังดังลอยออกมาไม่หยุดหย่อน เร่งให้สองใจของคนที่อยู่ภายนอกห้องกระตุกเต้นรัวราวกับถูกบีบกำไว้ในมือของมัจจุราช หากยังฝืนอยู่ตรงนี้ต่อ ก้อนเนื้อในอกคงแหลกสลายโดยเร็วไว ข้าเข้าใจแล้ว ไม่ลำบากเจ้าต้องไปส่งข้าหรอก ข้ากลับเองได้ เจ้าอยู่รอรับใช้นายของเจ้าเถิด เซียนหลินดันมือของตงฉวนออกจากแขนตนเองแผ่วเบา ร่างบางเยื้องย่างราวกับไร้วิญญาณไปตามเส้นทางกลับสู่เรือนตน ด้วยความเป็นห่วงบวกกับว่าอย่างไรซีถิงก็สั่งไว้ว่าให้ไปส่งเซียนหลินที่เรือน ตงฉวนจึงแอบตามเซียนหลินไปเงียบๆมิให้นางรู้ตัว จนกระทั่งนางกลับไปถึงเรือนที่มีซีอิงนั่งรออยู่ คนเป็นบ่าวเองก็กังวลอยู่เหมือนกันว่าการนี้จะสำเร็จหรือไม่ และเมื่อนางเห็นร่างอันมีสีหน้าอิดโรยของเซียนหลินเดินกลับมาถึง นางไม่กล่าวอะไรนอกจากคว้าตัวเซียนหลินมากอดปลอบอย่างอ่อนโยน ไม่เป็นไรนะเจ้าคะ อย่างไรท่านก็เป็นภรรยาของนายน้อย ต้องมีสักวันที่การของเราจะสำเร็จนะเจ้าคะ เซียนหลินที่ได้ยินดังนั้นกลับร้องไห้หนักกว่าเดิม แล้วเอาแต่ส่ายหัวไปมา นางกอดซีอิงเอาไว้แน่นมาก แต่ไม่ว่านางจะกอดสหายตนแน่นแค่ไหนก็ตาม ความเจ็บปวดที่มีก็ยังไม่อาจปลิดปลิวหายไปจากใจได้หมดจด นิยายเสียงเรื่องร้าวบุปผา ผู้เขียนล้านวลีร่าย สามารถทดลองอ่านได้ที่เว็บไซต์ Readawrite Fictionlog Dek- D และธัญวลัย รูปแบบ อีบุ๊กจะจำหน่ายอยู่บน เมบ มาร์เก็ต ดอท คอม ขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันได้ใหม่ในตอนต่อๆไป สวัสดีค่ะ